Motorola One 5G แบตสุดอึด กล้อง 6 ตัว ราคาสุดคุ้มจาก Motorola ครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับสันเชิญสันเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกของเจ้า Motorola เจ้า Motorola One 5G เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็เปิดตัวสักทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมี leak แล้วก็ข้อมูลล่าสุดนะครับ ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยนะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่เราจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านก็ได้อีกทีหนึ่งก็เป็นตามที่คาดเลยนะครับ ทาง Motorola เนี่ยสิ่งที่มือถือที่เขาทำออกมาเนี่ยตอนนี้เป็น mid ranger ที่ราคาประหยัดนะครับ ราคาตัวนี้เนี่ยที่เขาระบุมาเนี่ยนะครับก็ระบุมาว่า ราคาของเจ้าตัว Motorola One 5G ตัวนี้เนี่ยจะราคาไม่เกิน 15,000 บาทอย่างแน่นอน หรือว่าราคาเนี่ยต่ำกว่า 500 เหรียญ US ดอลลาร์อย่างแน่นอนนะครับ ทางนี้เนี่ย Motorola เนี่ยออกมาประกาศเอง แต่ว่าสำหรับวันเปิดตัวเนี่ยก็ ต้องรออัปเดตอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ 2 ที่รองรับ 5G จาก Motorola นะครับ เพราะว่าตัวแรกเนี่ยอันนี้คือเราพูดถึงในรุ่นของ Mid Ranger นะครับ หรือว่าเป็นมือถือระดับกลางนะครับ เขาได้กำลังจะเปิดตัวเนี่ยเจ้า Moto G 5G Plus นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโมเดลแรกที่ทาง Moto เนี่ยกำลังจะปล่อยออกมาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ส่วนสเปคเนี่ย ก็คล้ายๆกับเจ้าตัวเรือโทMid Range ตัวแรกเหมือนกันนะครับ ก็คือใส่เจ้าตัวชิปเซ็ตเนี่ย Snapdragon 765 นะครับ แล้วก็รองรับ 5G เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยที่ผมบอกเนี่ย 765 ไม่ใช่ 765 ธรรมดา เป็น 765G นะครับ ส่วน RAM เนี่ยอาจจะให้มาน้อยไปนิดนึงนะครับ ให้มาแค่4 กิกนะครับ ส่วนเจ้าตัว ROM เนี่ยที่เขาให้เรามาเนี่ยให้เรามา 128 กิกะไบต์นะครับสำหรับเจ้าตัว Motorola One 5G ตัวนี้เนี่ยนะครับ ส่วนในเรื่องของความจุเนี่ยที่ผมบอกว่า 128 กิกะไบต์ตรงนี้นะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเฮ้ยคิดว่ามันน้อยเกินไปนะครับเพราะว่าทาง Moto เนี่ยเขายังเก็บช่องใส่ micro SD card ไว้ให้เรานะครับฉะนั้นคือเราสามารถเพิ่ม Memory เนี่ยใส่ micro SD card 1 เทราไบต์ก็ได้เลยชิวๆนะครับเก็บเพลงเก็บหนังยังได้เลย และที่ผมบอกว่าทำไมถึงเก็บหนังแล้วดี เพราะว่าตัวนี้เนี่ยหน้าจอเนี่ยนะครับเขามีมาให้เราเนี่ยถึง 6.7 นิ้วเลยทีเดียวนะครับและยังไม่จบนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็น Full HD Plus ด้วย ส่วนสิ่งที่ผมบอกเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยพวกเรือธงส่วนมากที่มีใส่มาให้หมดนะครับแต่ว่าน้อยนักที่ ระดับกลางเนี่ยมือถือระดับกลางที่จะใส่มานะครับก็คือเจ้า High Refresh Rate ตัวนี้เนี่ยเขาใส่ 90 Hz refresh rate มาให้เราด้วยนะครับ ฉะนั้นคือเวลาที่เราใช้ แค่เล่นมือถือธรรมดานี่ยังรู้สึกว่าแบบ happy เลยเพราะว่ามันไหลลื่นมากๆนะครับ และยังไม่พอเท่านั้นนะครับ เจ้าตัวแบตเตอรี่ ที่ให้เรามาเนี่ยให้เรามาถึง 5,000 mAh นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับเจ้าตัวหน้าจอขนาดนี้แล้วก็ชิปเซ็ตเนี่ยใช้ Snapdragon 765G เนี่ยคือใช้ไป จริงๆแล้วผมว่ามันจะต้องรอดูการใช้งานจริงว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ส่วนมาก Moto เนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องแบตอึดอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยการันตีน่าจะประมาณวันครึ่งถึง 2 วัน standby ได้เลยนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือเจ้าตัว Side Fingerprint Scanner ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้เจ้าตัว Fingerprint Scanner อยู่ใต้จอนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขายังจะใส่ไว้ทางด้านข้าง ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย Physical Fingerprint Scan เนี่ยเป็นสิ่งที่ ยังใช้ได้เสถียรมากกว่าเจ้าตัว Under Screen Fingerprint Scan นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องคุยเนี่ย แม้ว่าจะใส่แบตเตอรี่มาให้ 5,000 mAh แล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการชาร์จเร็วเนี่ย ก็ยังไม่ได้ด้อยหรือว่าน้อยหน้าคนอื่นนะครับ ก็ให้เรามาเนี่ยถึง 20 วัตต์นะครับ fast charging ตรงนี้นี่โอเคมาก และเรามาพูดถึงเรื่องกล้องนิดนึงดีกว่าที่ผมบอกว่ากล้อง 6 ตัวนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยจะใส่เซ็นเซอร์นะครับ ตัวเซ็นเซอร์หลักเนี่ยให้มา 48 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ f 1.7 ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Ultra Wide Ultra Wide ตัวนี้เนี่ยใส่มา 8 ล้านเมกะพิกเซล แต่ก็ผมคิดว่าก็โอเคแล้วนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแทนที่จะเป็น telephoto ก็จะใส่เป็นเจ้าตัว macro lens 5 ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจริงๆอ่ะตัวนั้นน่ะน่าใส่เป็น telephoto มากกว่า แต่ว่าเขาให้เรามาเป็นตัว depth sensor 2 ล้านเมกะพิกเซล ก็ถือว่าโอเครับได้ ส่วนในเรื่องของกล้องหน้านะครับก็จะมีมาให้ 2 ตัว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขายังไม่มีการเปิดเผยว่ากล้องหน้าเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ธรรมดาแล้วก็เป็น Ultra Wide หรือเปล่า ตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นมาก แต่ถ้าเกิด มาเนี่ยเป็น depth sensor เนี่ยก็อาจจะ เศร้านิดนึงนะครับ แล้วส่วนจุดเสียของเจ้าตัวโมเดลตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือไม่มี wireless charging ซึ่งผมเองไม่เป็นไร เพราะว่าส่วนมากเนี่ยก็ใช้เสียบสายอยู่แล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยแอบสำคัญนิดนึงก็คือขาดเจ้าตัว IP68 นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะ เหมือนถ้าเกิดว่าฝนตกหรืออะไรเงี้ยเราก็พยายามเก็บใส่กระป๋องเก็บใส่กระเป๋าไว้หน่อยก็ดีนะครับ ส่วนราคาที่ผมจะบอกเนี่ยก็คือต่ำกว่า 500 เหรียญนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงเบื้องต้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ส่วนวันเปิดตัวเนี่ยยังไม่มีการ เปิดเผยออกมาแต่คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับ วันนี้ sansern นะครับ ก็ขอลาไปก่อนทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างสำหรับเจ้าตัว Motorola one 5G ตัวนี้เนี่ยนะครับ ที่เป็นตัว mid range ตัวที่ 2 ที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยของ Motorola นะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ วันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe.